มีคนถามตกลงพี่ป๋องเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับพี่ก้องจริงมั้ย
คุณหนุ่มคุณรู้อยู่แล้วคุณมาถามเพื่ออะไร
ไม่มันมี
ผมกับไอ้ดื้อผมไม่ได้กล้องผมไม่ได้ดื้อ
เฮ้ยคุณลามปามมากนะคุณเรียกคุณก้องไม่ดื้อ
ผมไม่ได้ดื้อก็ผมเพื่อนกัน
คุณมีสิทธิ์อะไร
ก็ผมเพื่อนกันตั้งแต่ประถม
เอาคลิปบาบูมาเปิดดิ
เอาฮะ
เอาคลิปบาบูมาเปิดดิ
พวกคุณนะ
เอาคลิปมาเปิดมาเปิดคลิปมาให้รู้กันไปไปคุณอย่าพูดคุณอย่าพูด
มันแกล้ง มันแกล้งพี่
พี่ก้องนะฮะ ซึ่งเป็นบุคคลที่พี่ป๋องกพลทองพับเนี่ย เวลาจัดรายการเวลาออกรายการอะไรเนี่ยเขาก็จะแอบอ้างเป็นประจำว่าเขาเป็นเพื่อนซีพี่ก้องเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กวันนี้มาเจอตัวเป็นๆของพี่ก้องผมก็เลยอยากจะถามพี่ก้องนะฮะว่าจริงหรือเปล่าฮะที่พี่ป๋องพูดว่าเป็นเพื่อนซีพี่ก้องตั้งแต่เด็กๆอะครับ
ใครครับผม
ป๋องกพลที่เจ้าพ่อผีอะพี่ พี่ป๋องอ้วนๆหน้าเหมือนคางคกอะพี่
ก็ก็พอคุณคุณหน้าแต่แต่ไม่ไม่ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จัก
ครับ
อ้าว ไม่ไม่รู้จักขอบคุณพี่ก้องครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
ไม่รู้จัก
ก้องดูบอกไม่รู้จักมึงอ่ะ
เขาต้องรู้จักว่าไอ้กล้องมาเล่นไก่บูเนี่ยเป็นเพื่อไอ้บูเป็นรุ่นน้องที่คริสเตียน
เขาไม่รู้จักอ่ะเฮ้ยไม่อายเหรอ
คุณโทรคุณคอหายกล้องก็ได้มึงรู้อยู่แล้วว่าไอ้กล้องเป็นเพื่อนกูมึงก็รู้อยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่แต่แต่พี่ก้องเขาพูดเลย
มันแกล้ง
เขาไม่รู้จัก